สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์จะพามาเก็บฟักแฟงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คุณพ่อ ทำอะไรเหรอคะ ไหนขอดูซิว่าคุณพ่อได้เยอะไหมหูลูกใหญ่มาก
นี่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 ไอ้ลูกเล็กๆเนี่ยแล้วมันออกขาวๆเนี่ยมัน้ทานได้แล้วเนี่ย
โอ นี่
ทานได้แล้ว
ตัดเลยใช่ไหมคะ
อาตัดอ่ะ
บอกเลยว่าบ้านของเราแฟงเยอะมาก
อ่ะอาตัด
กินไม่ทันเลยค่ะ
อาตัดลูกมันเหี่ยวแล้วเนี่ย
แล้วสตางค์ก็จะเอาไปให้คุณยายนะคะ นี่
สองลูก
บอกเลยว่ามันมันออกเยอะมาก
เอ้ยอันนี้อันนี้ได้ยัง
ต้นเล็กๆออกเยอะมากเลยค่ะแล้วน้องสตางค์กินไม่ทันเลยฮึด โอ้
พืชมันคืออะไรพืช
มันมันตัดไม่ออกค่ะ
มันคืออะไร อันนี้แค่นี้
อันนี้นี่หนูเจออันนี้แล้ว
อันนี้มันอ่อนอยู่เดี๋ยวเอาสักนิดนึงก่อน ให้มันได้สักนิดนึงก่อน
อันนี้ยังไม่ได้นะคะ
แค่นี้นะ
ไหน
เออนี่อันนี้มะเขืออะไร
มะเขือเหลืองค่ะ
มะเขือเหลืองอันนี้เป็นมะเขือ
มันจะมีหนาม
มะเขือขีนนะเนี่ย
อืม
มะเขือขีนมะเขือขีนดูผักอะไร นี่
ไหนคะ
นี่เนี่ยผักอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยผักอะไรเนี่ย
น้องสตางค์ยังไม่รู้เลยว่ามันคือ
เนี่ยมันคือผักอะไรหนูรู้ไหม
ไม่รู้
เนี่ยมันเป็นผักบ้านเอานั่งลงอันเนี้ยมันเป็นผักเนี่ยมันเป็นผักพื้นบ้าน นะเขาเรียกว่าผักเสี้ยนลูกผักเสี้ยนอ่า
โอ้ พ่ออาชอบกินไหม
ใช่อ่าวิธีการนำไปทานนั้นก็คือผักเสี้ยนเนี่ยเขาจะไปทำผักดองนะลูกเอาไปกินกับน้ำพริกแจ่วอร่อยมากเลยแต่ตอนเนี้ย
ที่น้องสตางค์กินน่ะเหรอคะ
ใช่แต่เนี่ยอันนี้มันก็เริ่มจะแก่แล้วแต่ก็ยังทานได้อยู่นะถ้าเกิดบ้านใครมีเยอะปลูกเยอะๆแล้วก็ทำเป็นผักดองเอาไปขายได้ลูก
โอ้ได้กำไรน่าจะเยอะน่าดูเลย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้นผักเสี้ยนอ่ะ
โอ
นะเดี๋ยวค่อยพาท่านผู้ชมไปดูผักอย่างอื่นในครั้งต่อไปวันนี้ได้เยอะไหมดูดิ
้ เยอะมากเลยค่ะ
โอ้โห
รู้ไหมคะว่าประโยชน์ของฟักแฟงมีอย่างไร ช่วยบำรุงสมอง
อ่า
แก้ร้อนใน
อ่า
แล้วก็เอาไปแกงได้ต้มได้
อ่า เออเอา
นี่
เออ
<laughs>
อ่า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย